มาดูนะคะ คนที่เดินจงกรมนะคะ จุดที่เราเช็คแบ็กกลับไปได้อีกอันหนึ่งนะคะ ว่าจะผิดอยู่ตรงไหน ‘หัวจงกรมนะคะ กับท้ายจงกรมนะคะ ถ้าเราไม่รู้ตัวได้จริงๆเนี่ยนะคะ แล้วเราเดินไปเลยเนี่ย สภาวะนั้นเนี่ยจิตมันจะกระเด็นไปเลย จิตกระเด็นคือสติมันกระเด็นไปด้วยเลยนะคะ มันไม่ได้ตั้งมั่นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเดิน ‘หัวจงกรมให้รู้ตัวได้จริงๆนะคะ คราวนี้บางท่านก็มีหลากหลายลีลาของความเข้าใจนะคะ ของจิตของแต่ละท่านเนี่ย เวลายืนบางทีบอกเอายืนงั้นก็ต้องรู้ตัว อ๋อรู้ตัวใช่ไหม ตั้งแต่ผมลงมาเลย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้บังคับนะคะ ไหลมาแรกๆไหลนะ ต่อมาเพ่ง เพ่งตั้งแต่ผมยันอ๋อแล้วนี่คือรู้สึกตัว ถ้าในสภาวะของจิตที่คุณรู้อย่างนั้นปุ๊บเนี่ย การเดินจงกรมจะเต็มไปด้วยการบังคับทั้งหมดเลย เพราะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันบังคับแล้ว เพราะนั้นความรู้เนื้อรู้ตัวจะไม่เกิดละ มันจะรู้ได้แบบบังคับทั้งหมดเลย นะคะ ไปถึง ‘ปลายจงกรม อย่าเพิ่งรีบหมุนนะคะ หลวงพ่อจะบอก ‘ปลายจงกรมแล้วหยุดแล้วรู้สึกตัวก่อน จริงๆถ้าเราไปอ่านครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านจะใช้คำว่ารู้ตัวทั่วพร้อม นะคะ คือรู้ได้จริงๆ เราก็อาจจะแบบ เอ๊ะ แล้วมันรู้ตัวไงว่าพี่มาลี ไอ้รู้ตัวเนี่ย ก็ยืนรอรถเมล์อ่ะ ยืนยังไงก็ยืนท่านั้นน่ะ ก็คือยืน ‘หัวจงกรม เดินไป เราเดินในชีวิตประจำวันเดินท่าไหนก็เดินท่านั้น แต่สังเกตว่า เอ้ย ทำไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็มีจุดที่เราต้องคอยเช็คตัวเองว่า เอ้ย แล้วเราเดินแล้วมันถูกไหม อ่ะ ลองสมมุติเราเดินจงกรมอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกไหม ลองเดินจาก ‘หัวจงกรมเดินไปเข้าห้องน้ำ 3 ก้าวแรกนะคะ สังเกตก่อน จิตเหมือนกันใน ‘หัวจงกรมไหม พี่เขาบอกใช่ ไม่เหมือนค่ะ <laughs> งั้นแสดงว่าในจงกรมเราบังคับอยู่ อันนี้เราเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะคะ ที่ชาวพุทธจำเป็นต้องมีนะ ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย เราทำไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห ถึงเชียงใหม่กว่าจะกลับรถนี่มันไม่ทัน เพราะเราจะไปแค่ชลบุรีนึกออกไหม แต่เราไปชอช้างเชียงใหม่ อันเนี้ยแบบนี้นะคะ เพราะนั้นเราคอยสังเกตเนืองๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนั้นเนี่ยมันตอบคุณได้ละ เดี๋ยวคุณกลับไปดูนะคะ ยืน ‘หัวจงกรมอ่ะ หลวงพี่มลีให้ยืนท่าไหน ก็ยืนรอรถเมล์หรือยืนรอเข้าห้องน้ำเนี่ย หรือยืนรอจ่ายตังค์ มันยืนยังไง